สวัสดีครับ จากร้านธวัชชัยนะครับ ขอบคุณโอกาสดีๆที่ลูกค้านำ Honda Accord นะครับ มาติดเป็นฟิล์มใสกันรอยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการติดตั้งกันก่อนเลยนะ Honda Accord คันนี้ติดฟิล์มใสกันรอยเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับว่าติดไปแล้วจะเป็นยังไงกันบ้าง ตัวของฟิล์มใสกันรอยจะสังเกตได้ว่าตัวของสีรถและฟิล์มใสกันรอยนะครับ ไม่มีความต่างเลย หรือจะทำให้ไม่ไม่เด่นขึ้นมานะครับ เนียนไปกับตัวรถเลยนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถใช้น้ำยาล้างได้ปกติเลย แล้วก็มี self healing หรือการฟื้นฟูตัวเองด้วยนะครับ เบ้ามือจับเป็นสิ่งที่เราใช้บ่อย อาจจะโดนเล็บโดนอะไรโดนเล็บหรือโดนข่วนได้ง่ายนะครับ เป็นเพราะว่าตัวของเบ้ามือจับเป็นจุดที่เราสัมผัสในทุกๆ ครั้งที่เราก่อนที่เราจะขับรถนะครับ จุดต่อมานะครับที่ลูกค้าติดไปตรงนี้เขาเคยเป็นรอยแล้ว เพราะรอยของแก้วเวลาเราวางแบบนี้ มันก็ทำให้เกิดรอยได้ง่ายนะครับ ก็แนะนำว่าถ้าใครที่แบบใช้รถบ่อยๆเราไม่ได้ระวังตัวอะไรมากนะครับ แนะนำว่าให้ติดไปก่อนเลย ถ้าเรายิ่งติดตั้งแต่แรกมันจะทำให้ตัวของรถเองเนี่ย มันได้ได้ความเนี้ยบแล้วก็สีของเขาครับ จะเก็บทนนานถึง เจ็ด ปีเลยทีเดียวเชียวละครับ อายุถึง เจ็ดถึงสิบ ปี ตัวนี้ก็กันพวกสารเคมีได้ มีการฟื้นฟูตัวเองได้จากความร้อนแบบนี้นะครับ อันนี้ติดทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดตรงนี้เลยนะครับ จะสังเกตได้ว่าจะมีความเงาเพิ่มอีกนิดนึงเนาะแล้วก็จะมีตุ่มตรงนี้แถมให้นะครับ เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับ ตรงเนี้ยเราติดไล่มาถึงตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับว่าการป้องกันเป็นยังไง เดี๋ยวผมเอาตัวทดสอบให้ดูนะครับ ยังไงขอบคุณครับ ฟิล์มกันรอย ARCTIC นะครับ หรือฟิล์มกันรอยรถยนต์นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูความแตกต่างกันนะครับ ตัวนี้คือฟิล์มกันรอย ARCTIC ที่ติดไปแล้วนะครับ ส่วนอันนี้นะครับจะเป็นตัวของฟิล์มกันรอยทั่วไป อันนี้เป็นสีเดิมๆของตัวรถนะครับ ถ้ากดปุ่มนี้นะครับ จะทำให้แผ่นเอ่อตรงนี้นะครับร้อนขึ้น เพื่อเราจะดูว่าการป้องกันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ว่าถ้าขูดไปแล้วจะเป็นยังไง ตัวนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูตรงนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่ามีการเกิดรอยนะครับ คล้ายๆขนแมว ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขูดเพิ่มเติมนะครับ จะได้เห็นชัดๆ แบบนี้นะครับ ก็เป็นลายๆนะครับ เวลาเราเจอ ความร้อน ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมตัดข้ามไปเลยนะครับ สี่สิบ วิ เมื่อกี้ที่ผ่าน สี่สิบ วิไปแล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่าตัวฟิล์มเนี่ยมันใสเคลียร์เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเจอความร้อน นะครับ แล้วก็ตัวของตัวนี้นะครับ คือมันเป็นความร้อนทั้งแผ่นนะครับ ตัวฟิล์มธรรมดาตัวนี้เขาก็จะไม่ได้ ให้กันความร้อนที่มันคืนมานะครับ หรือไม่มี self healing นั่นเองนะครับ ส่วนตัวของตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นรอยไปเลยกับสีนะครับ ซึ่งมันแก้ยากเนาะ เพราะสีดำถ้าเป็นรอยปุ๊บรถจะไม่สวยเลยในทันทีนะครับ ถ้าใครสนใจงานแบบนี้นะครับ ติดต่อร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ หรือโทรเบอร์ ศูนย์ ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ขอบคุณครับ